เมื่อวานนะครับว่า ทางตัวแทน ของกลุ่ม มูลนิธิประสานวัฒนธรรมนะครับ โดย คุณสุรพร กอง สุรพงษ์กองจันทึกขอไปนะครับ จะมายื่นหนังสือนะครับ ส่วนเรื่องราวจะเป็นอย่างไร ก็จะให้ คุณสุรพงษ์ได้พูด เอาสั้นๆนะครับครับผม เชิญครับ
ครับขอบคุณ นายแพทย์สุกิจนะครับ วันนี้ครับทางมูลนิธิประสานวัฒนธรรมพร้อมด้วยเครือข่ายนะครับทั้งเครือข่ายองค์กรพัฒนาเอกชนที่ทำงานเรื่องที่ถูกซ้อมทรมานถูกอุ้มหายและก็ภาคประชาสังคมครับเรามาที่นี่ครั้งใหญ่เป็นครั้งที่สองครั้งแรกเรามาเมื่อเดือนมกราคม 2563ครับตอนนี้ก็ใช้เวลาประมาณ1 ปีครึ่ง ตอนนั้นเรามาเพื่อที่จะยื่น หนังสือถึงพรรคการเมืองถึงสสซึ่งเป็นที่ออกกฎหมายที่จะพิจารณาออกกฎหมายในเรื่องของการป้องกันและปราบปราม การทรมานและการกระทำให้บุคคลสูญหายนะครับ ก็มีพรรคหลายพรรคให้ความร่วมมือสนใจในกฎหมายฉบับนี้เพราะว่าประเทศ นะครับเรามีตั้งแต่คุณสมชายนิรภาจิตหรือก่อนหน้านั้นนะครับหลายหลายคนและเราพบว่า กระบวนการยุติธรรมหรือกฎหมายปกติของบ้านเมืองเราไม่สามารถดำเนินคดีหรือสืบหาคนที่ ถูกซ้อมทรมานหรือถูกทำให้สูญหายแบบนี้ ได้เลย นะครับทั่วโลกก็มีการออกกฎหมายขึ้นมา2ฉบับเป็นอนุสัญญาระหว่างประเทศ2ฉบับอันหนึ่งคือเรื่องของการซ้อมทรมานซึ่งการซ้อมทรมานมันมีกระบวนการมีวิธีการซึ่งซับซ้อนมากยิ่งขึ้น ไม่ใช่แค่เอาคนมาเฆี่ยนตี แต่มีการเอาไปใส่ห้องขังห้องมืด ไม่ให้หลับไม่ให้นอนมีวิธีการจำนวนมากครับซึ่งอาจจะไม่เห็น ใน รูปร่างภายนอก นะครับไม่มีบาดแผลแต่มีผลต่อจิตใจผลต่อคนอย่างมหาศาล แต่การอุ้มหายโดยกลุ่มคนนะครับซึ่งหลายๆเคสเราพบว่ากลุ่มคนเหล่านี้เป็นคนที่มีเครื่องแบบ ตัดผมสั้น รองเท้าทปู มีอาวุธสงครามในมือ มีรถหลายคันจะคล้ายๆกันครับและกลุ่มนี้กล้ากระทำกลางวันแสกๆหลายเคสคุณสมชายก็ดีบิลลี่ก็ดี หลายเคสครับหายกลางวันแสกๆครับคนไม่กล้าที่จะมาเป็นพยาน ทำให้เรื่องเหล่านี้มีมาเรื่อยๆถึงแม้ว่าประเทศไทยเราจะลงนามในอนุสัญญา2ฉบับนี้เห็นชอบด้วย รัฐบาลทุกรัฐบาลที่ผ่านมาก็บอกว่าจะออกกฎหมายฉบับนี้มาบังคับใช้ในบ้านเมืองของเรา แต่ก็ล่าช้าตลอดมา สมัยคสช.มีการยกร่างกฎหมายฉบับนี้เรียบร้อยแล้ว เข้าในวันสุดท้ายที่มีการประชุม ของสนช นะครับแต่ ก็หายไปไม่เป็นไรครับเราก็พยายามกระตุ้นให้ทุกหน่วยงานทำเรื่องเหล่านี้ ต่อเนื่องมานะครับสุดท้ายครับ หลังจากที่เรามายื่นหนังสือที่สภาที่นี่เมื่อเดือน มกราคม 2563 อีก 6 เดือน พรรค 3 พรรค 3 กลุ่ม ได้เอาร่างของเราเนี่ยครับมาปรับปรุงและก็เสนอ มารอการพิจารณาในสภาเรียบร้อยแล้ว นะครับเป็นร่างของพรรคก้าวไกลและพรรคพลังประชารัฐนะครับซึ่งมีสส ศิระนะเจนจคะเป็นประธานกรรมาธิการชื่อกรรมาธิการ การยุติธรรม นะครับและ การยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนนะครับก็นำร่างนี้เสนอมาพรรค ประชาชาตินะครับท่าน วัน มุฮัมมัดนอมทาท่านก็ยกร่างขึ้นมาเสนอมาอีกร่างหนึ่งนะครับและสุดท้าย ก็เป็นร่างของพรรคประชาธิปัตย์นะครับโดยท่านสุทัศน์เงินหมื่นก็ยื่นมาแล้ว ปัจจุบันนี้กฎหมายทั้ง3ฉบับนี้ครับรอกฎหมายของรัฐบาล อยู่ในสภาเราเนี่ยขอจะใช้คำว่าประมาณ 8-9 เดือนแล้ว กฎหมายของรัฐบาลนะครับตอนนี้ ถึงแม้ว่ามีการส่งเข้ามาแล้วก็ดึงกลับไปต่อเวลาครับตอนนี้ได้ จากข่าวของเรานะครับได้ข่าวว่าได้ยื่นเข้ามาที่สภาผู้แทนราษฎรนี้แล้ว เป็นเวลา ไม่น้อยกว่า1 เดือน 2 เดือน แต่ก็พบว่ายังไม่มีการบรรจุเลยครับท่านครับ ที่ต้องมากวนท่านประธานชวนหลีกภัยครับคือนะครับเรื่องเหล่านี้ทั้งพรรคการเมืองทั้งคนที่เสียหายนะครับเรารอกฎหมายฉบับนี้มานานแล้วเพราะระหว่างที่รอกฎหมายฉบับนี้ครับ เรามีอย่างน้อยหลายเคสที่เกิดการอุ้มหายเกิดการซ้อมทรมานอยู่เดี๋ยวจะให้เขาเล่าฟังว่าเพราะกฎหมายไม่ออกทำให้เกิดเรื่องนี้ขึ้นมา ถ้ากฎหมายออกแล้วการป้องกันการปราบปรามตรงนี้ก็จะชัดเจนขึ้นครับวันนี้เรา มา เรื่องเหล่านี้อย่างเร่งด่วนให้ท่านติดตามว่าเรื่องที่มันช้าอยู่มันช้าอยู่ตรงไหนอยากรบกวนท่านนิดนะครับ แล้วก็รีบบรรจุ ได้ครับได้ครับเดี๋ยวท่านคุณหมอแล้วอ๋อโอเคแล้วญาติพูดนะครับก็ เดี๋ยวเราจะยื่นหนังสือถึงท่านประธานนะครับประธานสภาผู้แทนราษฎรท่านชวนหลีกภัยโดยมีท่านนายแพทย์สุกิจนะครับเป็นผู้รับมอบนะครับเพื่อจะไปเร่งรัดกฎหมายฉบับนี้นะครับ
ค่ะและณตอนนี้นะคะคุณสุรพงษ์ พงศ์ประสิทธิ์นะคะประธานมูลนิธิประสานวัฒนธรรมนะคะได้ยื่นหนังสือเพื่อเร่งรัดร่างพรบอุ้มหายและซ้อมทรมานนะคะกับ นายแพทย์สุกิจ สันติประภานะคะนายกสภาผู้แทนราษฎรในตอนนี้ค่ะ
ครับท่านสส ทุกท่านนะครับ คุณสุรพงษ์ กองจันทึก พร้อมด้วยคณะนะครับ น้องๆสื่อมวลชนทุกท่านครับ ความจริงท่านให้7 วัน แต่ผมมีคำตอบวันนี้เลย นะครับ ว่า ทางสภาก็ไม่ได้ละเลยนะครับสำหรับทุกเรื่อง ที่มีการ มาร้องเรียนหรือว่ามีการมายื่นเป็นร่างกฎหมายนะครับ ทุกอย่างก็ต้องทำเป็นขั้นตอนเพราะกฎหมายก็มีมากมาย สำหรับกรณีเรื่องของร่างพระราชบัญญัติ ป้องกันและปราบปรามการทรมานและการกระทำให้บุคคลสูญหาย ตอบวันนี้ได้เลยครับว่าเรื่องนี้ ที่ท่านบอกว่ายังไม่บรรจุไม่จริงนะครับตอนนี้ได้บรรจุเข้าสู่ระเบียบวาระการประชุมแล้วนะครับ ถ้าดูจากระเบียบวาระของ วันพุธที่ 16 มิถุนาที่ผ่านมา ต้องเรียนนะครับว่าวันนี้เป็นวาระพิเศษนะฮะเพราะฉะนั้นวาระ ที่ได้ออก เรื่องปกติครั้งสุดท้ายก็คือเมื่อวันที่ 16 มิถุนายนนะครับ ร่างพรบ เกี่ยวกับเรื่องนี้มีอยู่ทั้งหมด3ร่างด้วยกัน นะครับแล้วก็จะอยู่ ในหมวดของเรื่องที่ค้างพิจารณานะครับคุณสุรพงษ์ อยู่ในอันดับที่ ตามหมายเลขนะครับก็คือ 5.17 เป็นของท่าน วันมัวมัดนอมัทากับคณะ นะครับ ลำดับที่ 5.18 เป็นของนายสุทัศน์เงินหมื่นและคณะ ลำดับที่ 5.19 นะครับ เป็นร่างของนายศิระเจนจาคะและคณะนะครับ ทีนี้ ถ้าถามว่าทำไม มันยังไม่ได้พิจารณานะครับก็ก่อนหน้านี้ก็มีอยู่ตั้ง 16 เรื่องนะครับสำหรับเรื่องค้างพิจารณา จึงแน่นอนครับทุกคนที่เสนอกฎหมาย ก็มุ่งหวังให้กฎหมายตัวเองได้รับการพิจารณาทั้งนั้น และบังเอิญผมขอเรียนนะครับว่า ตั้งแต่เปิดสมัยประชุมมา คุณสุรพงษ์กับคณะก็จะเห็นนะครับว่า มันมีเรื่องพิเศษเรื่องด่วนเข้ามาเยอะแยะเลยนะครับ เริ่มต้นด้วยร่างพระราชกำหนดนะครับซึ่งรัฐบาลก็เสนอมาเป็นเรื่องด่วน แล้วก็ตามด้วยร่างงบประมาณนะครับ แล้วก็วันนี้อีกแทนที่จะได้พิจารณาเรื่องที่เป็นเรื่องที่ค้างทั้งหลายนะครับ ก็กลับเป็นเรื่องด่วนของวาระของการพิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญอีกนะครับ ก็เลย ทำให้ วาระการประชุมปกตินะครับ แทบจะไม่ได้เข้าเลย กฎหมายก็สำหรับสมัยประชุมนี้ก็เพิ่งผ่านไปหมายถึงผ่านวาระที่1นะครับ ไปน้อยมากทีเดียวนะครับ แต่ว่าในอนาคต ในการประชุม วาระปกติ ในวันพุธทุกพุธนะครับ จะหยิบยกเรื่องของร่างกฎหมายมาพิจารณา ดังนั้นผมก็เชื่อว่า ก็คงจะไม่ช้าครับ ทางสภาไม่มีเหตุผลอะไรที่จะไปเตะถ่วงหรือว่าทำให้เรื่องไหนๆช้าทั้งนั้นนะครับ เพราะท่านประธานชวน ท่านได้พูดในสภาเมื่อกี้นะครับว่าเราเพราะฉะนั้นขอให้วางใจได้ครับว่าเรื่องนี้เมื่อถึงเวลาแล้วจะได้รับการพิจารณา โดย ครับผม
ก็ ท่านสุกิจได้ชี้แจงมานะครับผมเรียนผู้สื่อข่าวเรียนท่านสุกิจเพิ่มเติมให้ชัดเจนขึ้นอย่างนี้ครับที่จริงเมื่อกี้ได้พูดไปแล้วรอบหนึ่งรอบนะครับขออนุญาตย้ำอีกทีนะครับว่าร่างทั้งสองร่าง นะครับที่ปรากฏอยู่วันที่ 16 มิถุนายนนี้ร่างเหล่านี้อยู่ในวาระการประชุมของสภาผู้แทนราษฎรมาแล้ว8 เดือนครับ ไม่ใช่เพิ่งเข้านะครับเข้ามา8 เดือนแล้ว นะครับสสได้ทำหน้าที่ตัวเองส่งเรื่องนี้เข้าเป็นจุดวาระที่ว่าแต่การพิจารณาร่างกฎหมายถ้าเกิดมีร่างกฎหมายของรัฐบาลครับท่าน นะครับเข้ามาเนี่ยร่างเหล่านี้จะต้องรอ ให้ร่างของรัฐบาลเข้ามาก่อนถึงจะมีการพิจารณาได้ เราก็รอกันมาครับ8 เดือนแล้ว ก็ไม่มีร่างรัฐบาลเข้ามาเมื่อไม่มีร่างรัฐบาลเข้ามาก็ไม่สามารถพิจารณาได้เพราะเป็นร่างของสสนะครับนี่เป็นหลักการนะครับต้องเอาร่างของสสร่างอื่นไปประกอบกับร่างของรัฐบาลโดยใช้ร่างของรัฐบาลเป็นหลัก ตอนนี้ครับที่มาถามนะครับร่างรัฐบาลก็เสร็จแล้วครับ แต่แล้วเขาบอกว่าส่งมาที่ท่านแล้ว นะครับฝากท่าน ไปตามดูจะอยู่ที่วิปอยู่ที่ตรงไหนยังไงนะครับแล้วก็ คือร่างคสเขารอ กันนานแล้วรอมา8 เดือนแล้วครับนะครับแต่ยังพิจารณาไม่ได้วันนี้คือมาที่เร่งรัดคือเร่งรัดที่ร่างของรัฐบาลครับ นะครับร่างกสบเราแล้วร่างรัฐบาลซึ่งล่าช้ามาเป็นเวลาหลายปีดึงเข้าดึงออกอยู่นั่นแหละครับหลายรอบนะครับเราก็เกรงว่าครั้งนี้มันจะเป็นมีอะไรหรือเปล่าแต่เราก็เชื่อในความตรงไปตรงมาของท่านชวนนะครับว่าท่านเนี่ยคงจะทำอย่าง ไม่มีนอกไม่มีในนะครับเรื่องที่เป็นความเดือดร้อนความเป็นความตายของประชาชน นะครับแล้วก็เป็นหน้าเป็นตาของประเทศด้วยนะครับเรื่องเหล่านี้นะครับทุกยุคทุกสมัยรัฐบาลนายกทุกคนก็บอกว่ากฎหมายเนี่ยเป็นกฎหมายที่ประเทศไทย จะต้องออกนะครับไม่ออกก็อายเขาง่ายๆนะครับแล้วเราก็มีปัญหาเรื่องนี้ตลอดมานะครับแล้วก็ฝากท่านด้วยว่านะครับเรื่องมัน เข้ามาแล้วครับเราได้ข่าวว่าทางรัฐบาลส่งมาที่สภาเรียบร้อยแล้วแต่ว่าทำไมยังไม่เอาเข้ามา พิจารณาครับอันนี้7 วันฝากท่านไปช่วยตามดูครับครับ ครับก็ เดี๋ยวให้ญาติพูดนะครับขอบคุณมากครับ
ก็สุดท้ายนะครับ ก็ยินดีนะครับรับเรื่องไปนะครับส่วนร่างของรัฐบาล ก็ยังไม่เห็นนะครับยังไม่เห็นในระเบียบวาระแต่ก็เดี๋ยวก็จะตามดูให้นะครับ ผมเองโดยส่วนตัวก็สนใจแล้วก็ติดตามเรื่องนี้อยู่เหมือนกันครับสุรพงศ์ครับ ก็ยินดีนะครับยินดีที่จะรับไปทุกเรื่องครับครับขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวขออนุญาตฝากครับ
ถ้ามีเวลาลองฟังเสียงของ ผู้เสียหายนะครับเรามีเสียงของญาตินะครับที่พยายามติดตามเรื่องเหล่านี้แต่ต้องเรียนครับว่านี่แค่ตัวอย่างเล็กๆน้อยๆครับเรามีคนที่ถูกซ้อมทรมานในบ้านเมืองของเรานะครับต้องใช้ว่า นับหมื่นนับแสนคน คนที่ถูกบังคับให้สูญหายนะก็หลายร้อยหลายพันคนนะครับนี่แค่ส่วนหนึ่งที่จะนำสู่การแก้ไขปัญหาเรื่องเหล่านี้แล้วครับเราฟังครับผมก็อยากเริ่มจาก